ลุงกิมฮู้จักคนชื่อพรกะ
รู้จักนะมัน
มันเป็นลูกเป็นหลานตามจิตตามฝ่าย
ก็นี่เป็นลูกเป็นหลานกันเนี่ยต้องคิดต้องไป
แม่ฮู้จักคนชื่อพรกะ
เออมันมาอยู่ด้วยเฮาเตี้ยเดียวแล้วมันก็หายแชบ
หายแชบเลย
เออแม่นะมันอยู่ด้วยแม่ก่อนมันถ้าจะมาอีนี้แล้วมันหายแชบ เขาก็ถามว่าพี่อินเอาลูกให้มาเลี้ยงไหนอะเขามันมาตายโดนมาน่ะมางานวัดอู้กันก็เนี่ยกันลูก
พี่หมาน้อยเนี่ย
เป็น 30
อี พรหน้าไก่อะ
เอาไอ้หมาน้อยไปตัว
เออ
เอา
อ๋อแล้วก็บอกว่า
มันน้อยอยู่ลูกนั่นน่ะเออ
แล้วทีเนี้ยเต้ยจะไปหาคน จื่อพรหรือว่าญาติคนจื่อพรนี่ที่ไหนเขาเป็นคนที่ไหน
ปากร้องมึงอะ
เป็นคนปากร้องมาครับ
เป็นคนปาก
ต้องไปหาพี่วอนบ้านพี่วอนก่อน
พี่วอน
พี่วอน
เคยมันบอกว่า
พี่วอนนี่คือญาติ
ครับญาติกันนึงพี่วอนพี่พรเนี่ยแต่ผมไปติดต่อกันก่อนนั่นแหละเพราะพี่วอนพี่พรมันหาย
ไผ่ที่ไหนนะ
โทรมามันบอกว่า
ไปเป็น 30 กว่าปีแล้วมันเจ็บว่านี่นะ
แล้วบ้านเขาอยู่ฮั่นก่อน
บ้านเขาอยู่ฮะนะบ้านเขาอยู่
อ๋อ บ้านเขาอยู่ฮั่น
มีการเอ่ยถึงป้าวอนครับที่บ้านปากล้องตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน คนนี้เป็นญาติของพรคนที่เราพุ่งเป้าคิดว่าเป็นแม่ของพี่น้อย ใช่หรือไม่ตอนนี้ไม่รู้ทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้คือลุยบ้านปากล้องไปหาคำตอบถึงถิ่นกันเลยครับไปหาป้าวอนกัน
คนนี้ก็ขอบคุณอยู่แล้วเหรอ บ้านป้าวอนอยู่ตรงไหนเหรอ หลังไหนเนี่ยเหรอ
ลุงวอนคุณชนะธงกะ
ป้าเป็นป้าวอนอ่ะ
ป้าวอนตรงกันข้ามคุณเจ้า
ป้าวอนที่เป็นญาติกับคนที่ชื่อเกยอ่ะ
อ๋อตรงกันข้ามบ้านหลังใหม่นะกะ
สวัสดีจ้า มีไผ่อยู่บ้านกะเจ้า เออ
เหนือสี่แยกกว่าแยกใดเก้า
เออไปวอนอ่ะนะ เออไปไหนเนี่ยบ้านไหนแม่
ไปไหนนะ บ้านพูดน่ะเนี่ยใดกันที่ใดกับเปิด
จะมาถามข้อมูลแม่วอนเฉยๆ
อ๋อ ไอ้ล่าลงก่อนล่ายืนขานี่
ระวังระวังรถหลังนะแม่
มีตังค์ยายบนมา
<laughs> รบกวนกำนะแม่
เอา เราพวกเหรอ เอากลับหัวพวกไปวอน
อ๋อ
แม่ไปบ้าน
อันเฮาโต้ยไปได้ก่อนก็ว่าจะได้ดิแม่
เออ เดี๋ยวแม่ไปห้ามยายมานี่ดีกว่า เดี๋ยวเอายายมา
จ้า
โอ
เนาะ
ไป้หายายวัดก็ได้หรอเดี๋ยวเต้ยไปหายาย
เออ
เออมันมีบ้านเพื่อนมีบ้านแม่ก็แปลงกระทงกัน
อยู่บ้านแม่
จ้าเดี๋ยวเต้ยไปหาปุ่นดีกว่า สวัสดีเจ้าแม่แม่สวัสดีเจ้าคนไหนแม่วอน
ยายวอน
โอ้แม่วอนสวัสดีครับ โอ้ยแป่งกระทงกันกะว่าทุกสายตาจดจ้องมาตีน้องหมดเลยเนาะ <laughs> จะขออู้เตยคุยเตยแม่วอนหน่อยแม่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า